การพระราชสมภพบรรจบสมัย ประชาไทยพร้อม นบนอบมนสา เฉลิมพระเกียรติพระบรมราชินีศรีนครา ทรงเจริญพระชนมายิ่งยืนนาน ทรงเป็นขวัญธรณินปิ่นประเทศ พระเมตตาปกเกลดเกล้าสุขสาร น้ำพระราชหฤทัยดุจสายทาน ที่หล่อเลี้ยงชนชื่นบานทั่วธานี ขออำนาจบารมีพระไตรรัตน์ดลสิริสวัสดิ์มิ่งมงคลพระทรงศรี ถวายพระพรด้วยจงรักและภักดี ทรงพระเกษมเปรมปรีนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าศาสตราจารย์กิตติคุณดร.สุรพลวิรุณรักษ์นายกราชบัณฑิตยสภาพร้อมด้วยราชบัณฑิตภาคีสมาชิก กรรมการวิชาการผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานราชบัณฑิตยสภา